สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับก็วันนี้ก็ล้างนะครับ ล้าง ที่หนึ่งล้างแล้วครับ ล้างเตรียมความพร้อมนะครับ เป็นหลังคาเดี๋ยวจะล้าง หลังคาด้วยครับ ไปจักช่วยไปเจริญนะจัก ว้าเรียกเนยจะหอมเป็ดไหมนะ ทำไมตเลย <laughs> ทำไมเลิกตา รถหนึ่งปีนะครับ ก็ล้างครับทีนี้ล้างเสร็จก็รอ ข้าวก็ขอสิบห้านะครับ ตอนนี้ก็ เหลืองครับแต่ว่ายัง เหมือนรอรอโรงสีนิดนึงครับ สียังไม่เปิดนะครับเหลืองแล้ว นะ เจ้าช้าง Wi-Fi X Series ครับปากสามเมตรตู้ ตู้เจ้าช้าง เอ่อ จำไม่ได้ครับตู้นี่ตู้ตู้ใหญ่ครับตู้ของเจ้าช้างใหญ่นะครับตัวใหญ่นะแล้วก็ตัวเดินสิบสองปั๊มยี่สิบสาม มอเตอร์ยี่สิบสามเครื่องคอมมินนะครับ จำตู้ไม่ได้ครับติดอยู่ที่จมูกเนี่ยที่ปากเนี่ยนะ ลืมเฉยเลย ตัวนี้จะเป็น ที่เป็น X Series ครับสายพานตัวนี้ เพิ่มจากห้าเป็นหกเส้น ตัวนี้ก็ เป็นหกเส้น ตัวปั่นเครื่องเข้าเข้านี่ฮะ แล้วก็ ปั่นคอเพิ่มอีกหนึ่งเส้นจากสามเป็น สี่ครับปั่นคอไปฝั่งโน้นนะครับ X Series แล้วก็เป็นเลดหน้าเลด ข้างหลังเลด X Series สองพันยี่สิบสองครับ ตัวนี้ โอ้ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นเครื่องคัมมินครับเครื่องอ่าสองร้อยสี่สิบ นะครับเทอร์โบ สิบเทอร์โบครับ สี่สิบแปดข้อครับ ปีสองพันยี่สิบสอง ราคาอยู่นี่ฮะ เดี๋ยวจะล้างก่อนครับเอาก่อนยกขึ้น ก็ไม่มี เช็คดูเปิดน้ำมันดูถ่ายน้ำมันเครื่องครับก็ โอเคครับถ่ายเรียบร้อยรอรอตอนนี้รอข้าวอย่างเดียวครับ ล้างเสร็จก็จะรอข้าวอย่างเดียว น่าจะประมาณอีกประมาณเจ็ดวันนะอาทิตย์หนึ่งนะครับ ประมาณเจ็ดวัน ราคาเกี่ยว มันน่าจะเป็นราคาเดิมครับ จากปีที่แล้วนะครับ ต่อไร่นะครับน่าจะเป็นราคาเดิม ก็ไม่มีอะไรมาล้างเสร็จก็จอดตากไว้ตรงนี้ครับให้มันร้อนๆหน่อย แห้งๆครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ คลิปสั้นๆแล้วกันนะครับหนึ่งก็ล้าง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับ